สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official มื้อแรกแหกมัน เปิดวงเปิดฤดูกาล ม่วนแน่เละแน่ อันนั้นแน่ อันนี้แน่ หลากหลายอย่างพี่น้องครับ ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เปิดวงไปมื้อแรก มันก็มีข้อผิดพลาดบ่น้อยก็หลายนะครับ ขออภัยไว้ที่ ณ หม่องนี้พี่น้องครับ มื้อแลงแก้มือใหม่พุ้นละ สงกรานต์พอดีแน่น ลุกโตนะครับ ค่อยปรับค่อยปรุงกันไป ส่งกำลังใจให้กันเนาะ บ่ซ้ำเติมกัน แต่มันเมื่อยมากก็บ่อยากเว้านำไผ ที่ห่างเทื่อก็ได้เมื่อยหลาย มื้อนี้ข้อยก็เมื่อยแฮง เมื่อยบักคัก
แต่ว่าสิเข้าบ้านอยู่
สิไปเอาหยัง
ไปเข็มกับด้าย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปกาฬสินธุ์
แกะสุด
กำลังจะไปกาฬสินธุ์นะครับ งานแข่งเรือ หม่องที่อันเพิ่นมีเลี้ยงกันนั่นล่ะ กับดอกเหมยกับพ่อใหญ่แสนสถานครับ มื้อแลงเป็นคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงเฮาเล่นฮอดตี 2 ครับ ตี 2 เดินทางเข้ากทม. เลยบัด เก็บแฮงไว้ครับ เก็บแฮงไว้ ตอนนี้ 6 โมง 44 นาทีนะครับ สู้ต่อไป หลังจากเต้ยลาแล้วแล้วนะครับ เต้ยลาเต็มๆ 1 ชั่วโมง สุดยอดบักคัก นี่ครับ บรรยากาศเลิกงาน มื้อแรกแหกหมาน สู่ผู้สู่คนครับ อ้าว ผู้ใดหมาน ผู้หมานก็หมาน ผู้บ่หมานก็มี โอ้ โทรศัพท์ก็ได้ จะแม่นบ่โฟกัสให้ จะเห็นบ่พี่น้องก็ได้ เอา เวทีก็เก็บแล้วบัด ไป ออกเดินทางกันต่อพี่น้องครับ โอ้ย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  กูก็เลยสิตำ
ก็สิไปตั้งของ
เขาสิถอยรถ เขาเมาเหล้าเนี่ย เขาสิถอยมาตำรถเฮาแหม เจ้าของบ่ได้มึนตามึงเนาะ เอา
ก็พอมา
นี่คนก็เมา พอคน
คนเมานี่ก็เฮ็ดไปทั่วอีหลีเนาะ
นี่ดิ ผู้ใดคือจอดรถได้ใจแท้วะ สุดยอด เอา ไปหน้ามาหลัง พี่น้องก็อดสาฟังเสียงเอาเด้อ มันเมื่อย มันบ่มีแฮงเว้า โอ้ ขอบคุณกำลังใจหน้าฮ้านหน้าเวที จาก FT นะครับ เพิ่นมักหลาย จับมือแล้วจับมืออีก ให้ตั้งว่า 100 แล้วก็แม่ FC อุดรนะครับ ไปไสน้อแม่แก้มเนาะ คือจวด อ๋อ แม่แก้มเลาสิขี่รถบัสปีนี้
แม่น
เป็นจั่งใด ความรู้สึกหลังจากที่เปิดฤดูกาลเพลงปีนี้เป็นจั่งใด เข้ากับเจ้าของบ่
ซ้อม พอซ้อมอีกเพลงหนึ่ง แต่ว่าพอเล่นอีหลีเพิ่นให้ร้องอีกเพลงหนึ่ง
อ้าวเหรอ
แม่น
หมายถึง
มันซ้อมบ่ทันละแข็งแม่นแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนแม่นบ่ล่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแหม เข้าใจบ่
เออ ก็ได้อยู่
มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบสับสน แล้วก็เวลาฟังเพลงแบบเพิ่นหัวแต่มา เฮาหัวแต่เฮามาเห็นสคริปต์มื้อนี้ มันก็เลยแบบว่า ฟังเพลงบ่ทัน
เพลงคอนเสิร์ตแหม
คอนเสิร์ตถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่ามันเมื่อย มันเมื่อยเพราะว่าหนึ่งเฮาเต้นนำ แล้วก็เฮาเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนทันบ่
เกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทัน
แม่น นิดเดียวเสี้ยววินาทีหน่อยๆหนึ่ง เห็นบ่ ขึ้นไปร้องเพลงมันหอบ แต่ก็พยายามที่จะทำ
อยู่ใน
อยู่ในลังสีเขียว แต่ก็พยายามที่จะให้มันทำเต็มที่ที่สุด ไม่ให้มันแป่งหรือไม่ให้อะไรไปนะคะ
เออ
แนวเพลงแบบประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เป็นเพลงแบบขำๆ ตลกๆ สวยๆ นิดนึงสินะ มันเป็นเพลงแนวน่ารักน่ารักแหม แบบว่าสาวบ้านนอกอยากได้ผัวฝรั่งสินะ มักบ่าวฝรั่ง ก็สิประมาณนั้นล่ะพี่น้องนะคะ
ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไปเอา
ก็ม่วนอยู่ก็สิ เอาใส่รถมา
สิไปสู่การสู่งานแล้ว เออ ฟ้าวเข้าไปนั่น อย่าไปท้วงเฮ็ดอีหยัง เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ลาลอย เปิดวงปีนี้ก็บ่หมานมาลัยปานใดพี่น้องนะครับ เมื่อย เมื่อย เมื่อยมากคัก เมื่อยหลายพี่น้องครับ โอ้ย ลอย ใช้คำว่าเมื่อยได้เปลืองบักคักมื้อแลง จากนี้ไปกาฬสินธุ์ล่ะ สิฟ้าวนอนพี่น้องครับ สิไปหาพักนอนพักผ่อนนะครับ กะจะได้นอนเทิงรถคือเก่าครับ เริ่มต้นกับการออนทัวร์ปีนี้นะครับ เมื่อคืนผิดพลาดหลายหม่อง หลายประการ หลายที่หลายบ่อน ลูกหลานก็สิปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ คิดว่ามัน โอ้ ห่าเทื่อก็ไปเลยเด้อพี่น้อง อย่าหัวซาเด้อ มื้อแรกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ อ้าว ออกเดินทางต่อเด้อบัด ไปพ้ออยู่กาฬสินธุ์พี่น้องครับ ไปฮอดงานก็สิถ่ายคลิปหนึ่ง จั่งสินอน ฝากพ่อๆ แม่ๆ เป็นกำลังใจเด้อครับ แต่ผีบ้าเนาะ เมื่อยปานใดก็มาถ่ายคลิป ไป ออกเดินทางเลย เป็นกำลังใจลูกเต้า Go to กาฬสินธุ์ กมลาไสย งานแรกแหกมัน บ่ลืมหยังตัว
บ่มีแล้ว
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ คือยังฝนสิตกอีกแล้ว เป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ